เฮ้ย ดึงมาหรอ เอ้า หัวหน้ากลองแมว
นี่ เอาแก้ว
พบพ้อกับทีมงาน
ทีมงานกลองแมวครับ วันนี้มา เอ้ย อะไร กุด กุด เรามากุดกัน
มา อยู่นำป่านำดงคือเก่าแหละครับพี่น้อง นี่
โอ้โห วันนี้มาลงเนาะ
เนาะ มาชมเนาะ
จุโตะกะ จุโตะเดียเพลงลงช่วยเดียดม บัวอะไร
โอ้ย เอาเชียร์ต่อกำลังลง ตอนนี้เชียร์ต่อกำลังลง
กลองแมวต่อ
เชียร์ต่ออยากได้ใบดอกบัว ตอนนี้ลึกไหม เอาบัวต่อลึกไหม วันนี้กินเหล้านอกสถานที่นะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวดูช็อตต่อไป
พาชมบรรยากาศ
กินเหล้า
บ่แม่นท่งไฮ่ท่งนาเด้นี่ ท่งกุด กุด กุด หนูเยียะกุด ภาษากุดเยียะกุด ภาษาไทยบริง เออ ภาษาไทยเยียะมาบริง แอมลาตัว แอห้อง ห้องคืออะไรวะ
เอาไปแจก จะได้เล่นน้ำ
เอาไปให้เจ้ย เออ เต้ กูอาบน้ำหน่อย เต้ย มันเน่าแล้วเว้ย ว่ากินตุกๆ นั่งข้างๆ กิน
มาเด้อพี่น้อง ไอ้เนาะ ไอ้เนาะ ทางก็สิลำบากแน่
มาแล้วลูก
เอ้ย โอ้
มันลาฟังแล้ว โอ้ย มัน นี่ ตัวนี้
เห็นยังครับ เห็นยังครับ
เอาเนาะ เอาเนาะ
เอาส้ม
เอาส้มบ่ครับ
ภาษาไทยเขาเรียกส้ม
เอาเนาะนะครับ เนาะ เนาะ เนาะ
ทีมงานกลองแมว คุณภาพต่ำ
ทีมงานกลองแมว โอ้ย เนี่ย ถ่านมาแล้วสะดง นี่ถ่านกลองแมว ฉายาอาบน้ำวันละเดือนละครั้ง
เรื่องอาบน้ำเป็นเรื่องของเด็ก การนอนก็เป็นเรื่องของเด็ก
หมอปลาก็ตู้หนึ่งเว้ย